เกมซากุระอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันใน part ที่เท่าไหร่วะ จะไม่ได้ล่ะ ช่างเรื่อง part ไปเหอะ เดี๋ยวก็จำได้เองแหละ part ที่ห้า มั้งนะ มั้งเฉยๆ บางที skin มันก็อาจจะไม่โหลดก็ได้นะครับ เออ skin โหลด skin โหลด skin ยังโหลดอยู่ เออ ลืมไปผมใส่หน้ากากด้วยนะ เออ เราจะ เออ ใช่ลืมไปเงินตอนนี้ผมมีสามหมื่นห้านะ แล้วก็จะไปตรงสคูลก่อน อ้า ลืมบอกไป ผมมีเพจ Facebook แล้วนะ ไปติดตามกันได้ล่ะ โอเค ไปเอารถกันดีกว่า ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมจะไปเอารถคันไหน แล้วทำไมไม่เอารถที่บ้าน เปล่าหรอก รถที่บ้านมันมันไม่แรงนะครับ เราต้องเอารถคันนี้ ยิงบาซูก้าได้ด้วย เอาเอานี่ยิงบาซูก้า ฮึบ ฮึบ คันนี้มันดิฟยากนะครับ ตึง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  ต้องแบบ ขับเกินหนึ่งร้อยขึ้นไปอะคัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชน อย่าชน เนี่ยร้านปลาข้างบ้าน ปลาข้างบ้าน เราไปซื้อของได้ แล้วทำไมร้านมันเหมือนกันสองร้านวะ ร้านนี้เราเคยไปแล้ว หรือยัง เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตร้านนี้ก่อน เหมือนกับร้าน เหมือนกับร้านเมื่อกี้เลย ลองซื้อของ มันก็คือร้านเดียวกันแต่แต่แค่อยู่แยกกันนั่นแหละ ใช่ มัน มันคือร้านเดียวกัน มัน มันคือร้านเดียวกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เออ ลืมบอกไปผมไปบุกพวกยากุซ่ามาก็เลยมีอาวุธโคตรเยอะ บอกเลย ยากุซ่ามีอาวุธอย่างเยอะอะ มีทั้ง ปืน ปืนสีชมพู ค้อนทอ ค้อนทอที่มัน ที่ไอคอนมันเป็นดาบ แต่ว่าจริงๆมันเป็นค้อนทอ แล้วก็บาซูก้าสีชมพูที่ล้อเลียนมาจากอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ปืน sniper ที่รู้ดูสามร้อยเมตรก็รู้ว่าสีเดียวกันกับมอเตอร์ไซค์ แล้วก็หมดแค่นี้ แต่ผมว่าผมคาด ทุย ผมว่าผม คาบอะไรไปบางอย่าง ทุย ผมว่าผมพลาดอะไรไปบางอย่าง อ้าว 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 ทำไมขึ้น ขึ้นไม่ได้ อ๋อ ผมพลาดปืนอุตาตูไป เราต้องไปที่ยากุซ่าอีกที เพื่อที่จะไปเอาปืนอุตาตูนะครับ เฮ้ ตรงนี้ ยิงไอ้พวกนี้ก่อน แก แกยังไม่ตายได้ไง ฮะ ฮะ ทำไมมัน ทำไมมันกดผมเพื่อนะ อ๋อ Good night Good night Five Nights at Freddy's ทุย คนละเกม คนละเกม ฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันตายแล้ว แล้วมันพูดว่า Good night ได้ไง เออ ช่างมันเถอะ อืม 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 ขอสะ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 นั่นหน่อยครับ เราจะไม่พูดคำหยาบนะ อือฮึ หมดยัง เฮ้ย เราจะบุกเข้าไปเลยนะครั้งนี้ ครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งอื่น บุกเข้าไปเลย แก ใคร ใครยังมีชีวิต ใครยังมีชีวิต ตายให้หมด ตายให้หมด เออ คลิปนี้ฟังเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเสียงแหบ เฮ้ย ไอ้พวกนี้ถึก ไอ้พวกนี้มันถึก ยิงนัดเดียวก็ตาย ไอ้พวกเนี้ย ทำอะไรไม่ได้ นี่ตายไป ตายไป นี่มันต้องแบบนี้ นี่ของแท้ เนี่ยเนี่ยยิงกาดแบบเนี้ยแหละของแท้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหน้ามัน <laughs> โอ้โหหัวหน้าคอยืด เรามาถึงตรงสู้บอสแล้วนะครับ โอ้โหโห ควันควัน แกยังตายยังเฮ้ยเฮ้ยแกยังไม่ตาย เมื่อกี้ผมเห็นหัวหน้าจอคอยืดใช่ไหม นี่บอสตายแล้ว ทีนี้เราก็ไปเอาอาวุธที่เราลืมได้ไหม ฮะ นี่คืออะไร เราอุ้มได้ แบกศพ แบกศพ เพื่ออะไร ผมว่าผมลืมปืนอะไรสักอย่างไป นี่ไง ผมลืมอันนี้ไป นี่ปืนสีฟ้า ผมลืมปืนสีฟ้า เฮ้ แล้วก็ shotgun แล้วก็ shotgun ที่รู้เลยว่า ล้อมาจากเกม Buckshot Roulette อ่าฮะ ดูรายละเอียดปืนกัน อันนี้ก็จะเป็นปืนฉลามนะ อันนี้เป็นปืนฉลาม ปืนแดงไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ shotgun ที่เอา เอากระดาษมายัดกระบอกปืนทำไมไม่รู้ ปากปืน ปากปืน เขาเรียกปากปืน ลำกล้อง ลำกล้อง เอา เอากระดาษมายัดลำกล้องทำไมไม่รู้ ทำไมมันยิงแรงขึ้นหรอ เรื่องนี้ผมไม่รู้นะ ทำให้มันยิงกระจายหรอ ก็ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ว่าปืนมันจะพังไปเลย ไม่ใช่หรอ มันยิงไม่ได้ดิแบบนั้นน่ะ หรือว่ามันเป็นดีไซน์เท่ๆของปืนวะ ดูดีๆมันก็เท่แหละ แต่ว่ามันแบบมันใช้งานไม่ได้อ่ะ แอคทิกเล่นๆ ตรงไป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 อีก โอ้โห ดิฟโคตรเท่นะครับ โอเค จอดรถแบบ แบบ แบบล้านไอคิว เฮ้ย เมื่อกี้ทำไม ทำไมผมออกจากรถแล้วมันกระโดดวะ เออ นี่ไง วิธีกระโดดแบบไหน ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปติดตามเพจ Facebook ได้ล่ะ บ๊ายบาย